ใจเย็นนะปูใจเย็น เตรียม gripper ให้หน่อยครับ เตรียม gripper ให้หน่อย
ใจเย็นใจเย็น
ก็เป็นอีกเทื่อหนึ่งที่เราเดินทางมายังบ้าน โพนงาม โพนงามงามผู้สาวก็งามเป็นบ่นะปู่ นะปู่
ว้าย
ผู้สาวก็งามเป็นบ่
ยังบ่ทันเห็น
ฮะ
แต่ว่าปากทางหัน ทางลงหันกับสองคนกับงามอยู่ได้
แม่นวะ
ว่าดอก
น่าไอ้ายกับน้องสิคอขาดได้กันบ่จังซี่นะ <laughs> เป็นอีกเทื่อนึงเฮาพาหมู่เพื่อน เขามาส่งเสริมการท่องเที่ยวใน ของเขตเมืองไซจำพร ตอนนี้เพื่อนกำลังกักเยี่ยม <laughs> อุปกรณ์อยู่ไปเบิ่งกัน อันนี้แม่เฮือน แม่เฮือนแต่พอเฮือนบ่อยู่ว่าซั่น
ขอเพื่อนเพิ่นอยู่เฮือน
ก็นำทีมโดยนนัทนะครับ ตอนนี้กำลังมัดเบ็ดนะครับ ต่อสายหน้า ครับ แล้วคุณก๊อฟครับสวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นคนที่มาประเทศลาวบ่อยนะครับ จะเป็นเขยลาวอยู่แล้วครับ
ครับ
<laughs> แล้วคุณรองนะครับสวัสดีครับ ครับผมทริปแรก ทริปแรกครับ วันนี้ คุณก๊อฟนะครับ ใช้คันเป็นคันของ Iron Man นะครับ ขอดูหน่อยครับ ใหม่ๆเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนี่ ครับ Iron Man ครับ ใช้เป็น PE 5นะครับ
ครับผม
ครับ นัทนะครับ
Iron Man เหมือนกันครับ
Iron Man เหมือนกัน
PE 13
13 นะครับ อันนี้ก็soft ๆครับ เดี๋ยวเจอ big big เราจะร้องไห้ <laughs> ต้องเป็น ระดับ PE 5ครับ 3 นี่ เดี๋ยว เจอของใหญ่แล้วจะร้องครวญครางนะครับ
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย แล้วคุณรองล่ะครับ ใช้ของอะไรครับ
ของพี่นัทครับ
ของพี่นัทใช่ไหม
ใช่ครับคันยืมครับ
คันฮะ
คันยืมครับ
โอ้คันยืม ส่วนใหญ่คันยืมนี่จะหมานนะ
ครับ
เออคันยืมมันจะโดนนะคันยืมเนี่ย
สั่งแล้วมาไม่ทัน
<laughs> สั่งมาไม่ทัน สั่งเอาอะไรไว้ครับ
สั่งอันเนี่ยครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรที่ผมยืมให้ยืมใช้ปะ ให้ยืมใช้มา
เอาของนี่ก่อน
ฮะ
คันยืมนี่แหละก่อน
ก็ยืมผมก็ให้ยืมเหมือนกันไง ให้ไอรอนแมนยืมเหมือนกันนี่
แล้วโจจะใช้อะไรอ่ะ
โอ้ผมมีเยอะ
จริงเหรอ
จริง
ได้ได้ได้
โอเคครับ เดี๋ยวจัดให้เลย เปลี่ยนใจแล้วครับนลองครับ
ไอรอนแมนดีกว่าครับ
ไอรอนแมนดีกว่า
ชัวร์กว่า
แต่โดนไปแล้วนะครับเนี่ย
ใหญ่แน่นอนโดน
ครับโดนมาแล้วครับ
ใจแรก
ครับ เดี๋ยวไปดู น้าปูครับน้าปูกำลังค้นเลยนี่ลื้อเลยนี่
คันเบ็ดยืม
เนอะ
กลัวมันหักต้องยืมคันคนอื่น
นั่น
เพราะเคยโดนมาแล้วไง มันกระชากไปอ่ะเกือบหลุดมือ
<laughs> เข้าใจไหม
เพราะฉะนั้นต้องยืมคันเบ็ด
เอ้า
แล้วก็ซื้อลอกมาถูกๆตัวใหม่
โอ้ยเนาะ
กะว่าให้มันโยนไปทั้งคัน
เน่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 พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย
ต้องให้เจ้าของเข้าไป
ฮะ เหรอ
มุดเอา
ไอ้เจ้าของว่ายน้ำดำมาเลยใช่ไหม
ตามเอาเองเลย
โอ้หนอเจ้าก็ดี <laughs> เดี๋ยวครับสักครู่ ไปดูกันนะครับว่าวันนี้ใครจะด่าง <laughs> แล้วใครจะไม่ด่างนะครับ ช่างตัดผมประจำหมู่บ้านนะครับ ทรงนี้เขาบอกทรงเฝ้าบ้าน รอเลย จะไปตัดผมข้างนอกก็ไกลไปนะครับ กว่าจะถึงเมืองก็ประมาณ 40-50 โล เพราะนั้นซัดกันเองในหมู่บ้านเลย รอกันทั้งบ้าน เอา ตั้งขึ้นตั้งกันเวทนี่ ดึงก้อนไอ้ปูตั้งกันดึงก้อน นั่นแหละ ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะปูใจเย็น เตรียม gripper ให้หน่อยครับเตรียม gripper ให้หน่อย เตรียม gripper ให้หน่อยครับ อยู่ในถุงอยู่ในถุงอยู่แล้วล่ะอยู่แล้วล่ะ อยู่แล้วอยู่แล้วในกระเป๋าผมมันมีครับ อยู่แล้ว ใจเย็นกระเป๋าผมนะครับ เอา gripper กับครีมนะครับ gripper กับครีม ใจเย็นนะปูตั้งคันขึ้นพยายามตั้งขึ้นไว้ พยายามตั้งคันไว้ ครับ พยายามตั้งคันไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆดึงมาก่อนปลามันยังมีแรงอยู่ใจเย็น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 ครับใจเย็น อ่ะนะ ลองจับหน่อยผมจะเอาปลา
โอเคครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ระวังมันคันเลยนะน้าปูตั้งคันขึ้น คันออกยาวๆอ่ะทำไมน้าปูนอนคันเลย
โอ้ Man of the Match จริง
ทำดึง นั่นแหละแรงกว่า
พี่ก๊อฟให้โจหนีบก็ได้ <laughs>
ไม่ผม ติดแล้ว กัดเหยื่ออะไรเพนซิล
เหมือนเดิมมันกัดอยู่สองเหยื่อนี่ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ใจเย็นใจเย็น
ปลายังแรงอยู่ใจเย็น
ไอรอนแมน 2 ถึง 5 PE นะครับแล้วก็ ไอ้ ลอก อบูกาเซีย ยูโว5โอเคได้ละได้ละ ติดเลยมั้ง เล็กไหม น้ำใสๆหน่อยน้ำ
Gripper gripper รอ
ลากมาตื้นๆ
ใสๆหน่อย
gripper รอ
ก่อนก็ได้มั้ง
ไม่ต้องรีบหรอก
gripper รอครับ gripper รอ gripper รอครับจังหวะจังหวะ จังหวะครับ
เดี๋ยวอย่ายกอย่ายกอย่ายก
ปล่อยเลยปล่อยครับปล่อยได้แล้วผมจับได้แล้วปล่อยแล้ว gripper ไม่ต้อง
เออ
gripper ไม่ต้อง
เย็นมันแห้งลายจะได้มันตาย
โย อันนี้คือเสียงของเด็กวัด
gripper ไม่ต้องแล้ว
จะร้องไห้แม่ดีใจ
สุดเลยครับ
พูดจริงเลยจะร้องไห้เลย
คีบหน่อยไหม
ลองครับ
จะได้ถ่ายรูปกันทุกคน
เหยื่อออกครับ เห็นครีมผมไหมครีมตรงกระเป๋าอ่ะครับครีมอยู่ในตรงกระเป๋าอ่ะ ครีมอยู่
save
ไหนเจอยังอ่ะ
ได้แล้ว
โทษ
นี่ครับเรา save ปลาให้สุดไม่ต้องกลัว
มาสองตัว มาสองตัว
โอเค
ครับอ่ะโยนขึ้นข้างบน
ฝากเก็บหน่อยครับ ฝากเก็บไว้ในกระเป๋าเดิม
ครับ อ่ะ จับปากจับปากปูจับปาก
ไม่นะปูคนเดียวแล้วปู
ฮะ
ไว้นะเนี่ยมันดิ้นนะจับตรงปากนะ นะครับปลาอยู่ในน้ำตลอดนะครับ
ยอดเยี่ยม
ครับ สวยมากครับ สวยครับสวยมากเลยยกขึ้นมาเลยนะปู ปึ๊บ โอเคครับโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สวยงาม
ไม่ได้ตื้อเลย
สุดยอดเลย
ผมปล่อยนะ
เอาละครับปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
คืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ครับพร้อมครับ พร้อมเลยครับปล่อยเลยครับ
เอาลง
อือหือ ปึ๊บ อือหือ โอ้โหนะปูเอาจนได้แตกหน่อย
ย่อยมาก
สุดเลย สุดเลยเอาจนได้เอาจนได้ โอ
แล้ว 10 วัน
้ โอ้นะ
ยอดครับ
ครับ
จะร้องไห้ ดีใจ
โอ้โห ตีกันอยู่ตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็10 โมงข้าวเช้าไม่ทานกันเลย สุดท้ายครับนาปู the winner ครับ สุดยอดครับ ถือว่าเป็นการ เรียกว่าปิดทริปณจุดนี้นะครับ ได้สวยงาม เดี๋ยวต้องติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนการเดินทางโดย